เออ
อันนี้บอกตัวเอง
ไม่
บอกมัน
บอกมันอย่าเชื่อผัว
<laughs>
ถ้าเรื่องการเลือกตั้งเลยอย่าเชื่อผัวให้เชื่อพ่อ
เออ
พ่อเขาอยู่ในสังเวียนนี้มันต้องเท่าไหร่แล้วเธอ
เออ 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 แล้วผัวมึงเนี่ยมันเข้าแต่สังเวียนมึงอ่ะ
อย่า แล้วผัวเป็นตำรวจ
เออ
ผัวเป็นตำรวจ
จะรู้เรื่องไหมล่ะ
เอาเรื่องตัวเองให้ได้ก่อนเถอะ
เออ เออ
อย่าเชื่อผัว
อันนี้บอกตัวเอง
เออ
ให้เชื่อพ่อ
เออ
แล้วทีนี้
แต่เดี๋ยวพรรคเล็กๆเขาก็จะไปรวมกับภูมิใจไทยใช่ไหม
รายการนี้ 3 ชั่วโมงใช่ไหมฮะเขาจะไปรวมไงเขาจะ
เขาจะไปรวม
เออ
ไปรวมแต่ว่าภูมิใจไทยเลือกพ่อ
เขาจะไปรวมเขาก็ เลือกพ่อ
และ ภูมิใจไทยดีลเองไม่ดีลผ่านธรรมนัสใช่ไหม
ไม่
ไม่
ธรรมนัสไปดิวพรรคเล็กเพราะว่าถนัดกับลุงป้อมสอนไว้
เออ
เออ
ไปดิวพรรคเล็ก
เป็นวิชาพื้นฐาน
ไม่ได้
เออ
ที่เรียนมา
101ลุงป้อมสอนไว้
เออ
เออเออเออ
แล้วตีนุชไปแล้ว
ใช
เออ
ตีนุช่เอาพลังประชารัฐไปแบบเกาะยานแม่แล้วอนุทินเป็นยานแม่ใช่ไหม
เออเกาะ ยันแม่
ไปเทียบไงจอดเทียบ
แล้ว นี่ อะไรนะ
รังสีรังสี
รังสีไปก่อนเลย
อ๋อ
อย่าให้โดนหลอกละอนุทินวิ่งหนีไป
เออ
อ่าหนีไป
หนีไปวิ่งหนีไป
หนีไป
วิ่งหนีไป
เพราะในข้อบังคับพรรคเขาไม่ได้ให้รังสีเป็นคนตัดสินใจนะ
เออ
แล้วมีทหารโทรหาฉันเว้ย
เออ
วันก่อนเขาบอกว่าคุณรอสอเนี่ยแกพูดว่าเรื่องชายแดนเนี่ยแกถนัดใช่ไหม
เออ
อ่า
คุณชาดาแกบอกว่าเนี่ยเชิญมาคุยปัญหาเรื่องชายแดนเพราะแกถนัดเรื่องชายแดนทหารโทรหาฉันทันทีเลยไม่นะคุณไป
เออ เขาไม่เคยลบ
ไม่เคยหลบ <laughs> ทหารโทรมาจะบอกเราโทรหาฉันทำไมไม่โทรหาชาดา ไปโทรหาชาดาหรือไปหาอุทัยธานีแล้วไปบอกปาแรดที่นั่นก็ได้
เออ เออ
เออ
ชาดาก็เลยบอกว่าอ๋อจริงๆก็ไม่ได้คุยเรื่องชายแดนหรอกครับ
เขา บอกก็ไม่เคยลบนะน้องไปบอกเขาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยว
เออ
เออเออ
นี้
ถ้าเทียบระหว่างชาดากับเขานี่ชาดาลบเก่งกว่า
เออ ลบกันทุกคน
คุณบอยนะโถคุณบอยคืออย่างนี้
ลบกันทุกคน
เออ
บอยต้องออกจากรายการมาริกาก่อนเพราะนี่คือรายการขายของ
เออ
อืม
แล้วบอยไปดูเขาขึ้นรายการแล้วรายการพี่ก้อง
อืม
เออไปดูย้อนหลังเอา
คือพี่ก้องเนี่ยเหมือนกับตีแบดอ่ะ
อ่า
สอละตีมาพี่ก้องตีกับปั้ง
ปัง
อืม
จบ
ตอนนี้สอละต้องไปสู้กับพี่ก้องค่ะจะมาสู้กับแอนชิลีไม่ได้หรอกค่ะมันคนละเรื่องค่ะ
มันคนละเวลา
เวลาค่ะ
คนละเวลา
คนละฝีมือด้วย เออ
พรรคเศรษฐกิจคบยากไม่น่าคบ อนุทินหนีไป
<laughs>
หนีไป3คนแรกไม่น่าครบเลย
กดสับกดไลค์ชัวร์ๆนะเอาครีมไปแล้วนะครีมไปแล้วนะเรื่องของ
อ่ะ ไปแล้วนะซื้อ 3
สองอย่างนะ
ครีม
หลอดแถม1หลอด
ซื้อ
จ๊ะ
ซื้อ3 หลอดแถม 1 หลอดนะ
3 ดอกอันนี้ firm นะครีม firm นะผิว firm
ผิว firm
ท้องอยู่ทา
อืม
ไม่ท้องก็ต้องทาลดนอนอต้องรีบทา
อ่า อ่า
อ่า
แล้วถ้าแบบว่าใครที่แบบว่ามีผิวเรียบแล้วเนี่ยอยากให้ผิวเนี่ยมันเรียบแล้วแน่นเวลาใครลูบหน้าท้องเนี่ย
อ่า
ลูบหน้าท้องเนี่ยต้องทา390คุ้มเหลือเกินลูบทีหนึ่งปั้ง
ทา ปัง
อ่าดีมากเลยคือทาเหนียง
เออ
อ่า
เหนียงเรียบเนียนสนิทใครที่แม่ๆที่นั่งอยู่เนี่ยถ้าเกิดเหนียงตรงคอเหนียงเยอะใช้
ไอ
แล้วถ้า
ตัวนี้ใช้ตัวนี้จริงๆปึงปักปึงปัก
ผิวที่มันเริ่มกระพือแล้วอ่ะ
แล้ว
<laughs> ทาซะ
ถ้าเราต้องทำกิจกรรมแล้วกิจกรรมเข้าจังหวะนอกสถานที่
เอาดอเหรอครับพี่
ต้องเจอ ยิงโดนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าหาเสียงเลือก
เลือกตั้งใหม่
เลือกตั้งซ่อม
หรือว่าไปก่อการจลาจลจะลงถนนคือแบบว่าน้ำผึ้งจะลุกเป็นไฟน้ำผึ้งหยดเดียวจะลุกเป็นไฟอันนี้ต้องทาก่อน
ทาก่อน
เพราะอันนี้เนี่ยนอกจาก firm แล้วหอมด้วยผิว firm ด้วยและมันเป็น
UV protection
UV protection เธอจะได้กลับมาใส่ชุดสีขาวได้ออร่า
อ่า
ใช่
อ่า
แล้วมันก็ tone up ผิวด้วย
เข้าใจ ไหม แล้วเธอ
อ่า
เนี่ยเห็นไหม
ทำให้เธอเนี่ยผิวเธอขาวกว่าเมียหลวงเลย
อ่า
อ่
ล่ะ
อ่า
า
เมียน้อยทุกคนต้องซื้อนะผิวเธอขาวกว่าเมียหลวง
อ๋อ
อืม
เมียหลวงห้ามซื้อขายเมียน้อยเมียน้อยมีเยอะกว่าไง
เมียน้อย ไอคนที่คางยาวๆปะ
เมียเมียน้อยเยอะกว่า
คนหนึ่งมีเมียหลวงได้คนเดียวแต่
เออ
อ่า
มันมีเมียน้อยที่หลายคนเราต้องเจาะตลาดเมียน้อย
เกาะตลาดเมียน้อย
อืม
อ่ะเมียน้อยทั้งหลายซื้อ
อ่ะเมียน้อยซื้อซะ
ซะเพราะอันนี้ไม่มีน้ำมนต์นะไม่เกี่ยวกับพระ
โดยเฉพาะอีเมียน้อย
<laughs> ไม่ได้ปลุกเสก
เนอะ ไม่พูดแซงขาย
<laughs> ไม่ผ่านการปลุกเสก
อี
ขายเมียน้อย
เมียน้อยที่เกาะอีเวนต์ตลอดอ่ะ แล้วก็ไปทำเอวคอดอยู่ตลอดเวลาเมียหลวงเขารู้แล้ว
ว้าย ว้า
ต่อให้ไปซื้อบ้านอะไรอยู่ที่ปรีดีพนมใจ
ย อ่า
พนมรุ้งพนม
ฝรั่งเศส
<laughs>
รุ้ง
ต่อให้ไปนม
พนมรุ้งเหรอ
ปีดีพนมรุ้ง
ลุงที่ไหน ต่อให้ไปซื้อบ้านปรีดีพนมยุ้งอยู่ที่ไหนก็ตามแต่อีมีหลวงเขาทราบแล้ว
<laughs> พนมสารคาม
ต่อให้มึงจะหนีกันไปอยู่กับบ้านของปรีดีพนมรุ้งไม่ได้
เขาไม่ได้ซื้อคอนโดอยู่ทองหล่อเหรอ
เขาไปซื้ออยู่ที่พนมรุ้งปรีดีพนมรุ้ง
No
เออ
no
ฝรั่งเศส
พี่อ๋อเหรออ๋อซื้อที่ฝรั่งเศส
ซื้อที่
ฝรั่งเศส
ไม่ที่กรุงเทพอยู่ทองหล่อ
ฝรั่งเศส กะว่า112หนีไปด้วยกันไง
เออคุณมายูอยู่คุณมายู
เออ เออ
เอาฉันไหมพี่
อืม
แต่พี่ต้องซื้อของเรานะ
เออ
เป้าหมายอย่างน้อยพี่ต้องซื้อของเรา300,000เราจะบอกฉันให้
เออ
<laughs> ไอ้นี่มันมิจฉาชีพ
ซื้อก่อนเลยเราสแกมเมอร์เลยล่ะ
มา
มัน
ตัวแม่สแกมเมอร์
มันเป็นพวกแบล็กเมย์
แบ็คเมย์